การประเมินความพร้อมก่อนออกกำลังกาย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นผลดีต่อสุขภาพและสนุกสนาน ประชาชนจำนวนมากเริ่มสนใจที่จะเข้าร่วมออกกำลังกายอย่างกระฉับกระเฉงมากขึ้นทุกวัน โดยทั่วไปการออกกำลังกายอย่างกระฉับกระเฉงค่อนข้างปลอดภัยเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม อาจมีบางคนที่จำเป็นต้องได้รับการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อนที่จะเข้าร่วมการออกกำลังกายที่หนักขึ้น ในปี สองพันเจ็ด Collaboration of International Authorities and Regional Health and Fitness Organization ได้พัฒนาเครื่องมือคัดกรองผู้มีความเสี่ยงในการออกกำลังกายที่หนักขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญได้ให้คำแนะนำในด้านการออกกำลังกายสำหรับผู้มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคของระบบทางเดินหายใจ โรคเบาหวาน หรือโรคอ้วน ลงพุง โรคกระดูกและข้อ รวมถึงผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยประเมินความเสี่ยงก่อนการออกกำลังกายได้ โดยการตอบคำถามในการประเมินความเสี่ยงก่อนการออกกำลังกาย ซึ่งการตอบคำถามในแบบประเมินจะช่วยบอกสมควรเข้ารับการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อนที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายหรือไม่ ในกรณีที่ท่านมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป และไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างกระฉับกระเฉง ควรเข้ารับการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อน การประเมินความพร้อมก่อนการออกกำลังกาย พาคิว โปรดทำเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องที่กำหนดให้ในแบบสอบถามตามสภาพอาการของร่างกายที่ท่านเป็นอยู่ หนึ่ง แพทย์เคยบอกกับท่านว่าท่านมีความผิดปกติของหัวใจและควรทำกิจกรรมการออกกำลังกายภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้น สอง ท่านมีความรู้สึกเจ็บปวดหรือแน่นบริเวณหน้าอกขณะท่านทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือไม่ สาม ในรอบเดือนที่ผ่านมาท่านเคยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกในขณะที่อยู่เฉยๆโดยไม่ได้ทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือไม่ สี่ ท่านมีอาการสูญเสียการทรงตัว ยืนหรือเดินเซ เนื่องมาจากอาการวิงเวียนศีรษะหรือไม่ ท่านเคยเป็นลมหมดสติหรือไม่ ห้า ท่านมีปัญหาที่กระดูกหรือข้อต่อ ซึ่งมีอาการแย่ลง ถ้าท่านทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือไม่ หก แพทย์ที่ตรวจรักษาท่านมีการสั่งยารักษาโรคความดันโลหิตสูงหรือความผิดปกติของหัวใจให้ท่านหรือไม่ เจ็ด เท่าที่ท่านทราบยังมีเหตุผลอื่นๆอีกหรือไม่ที่ทำให้ท่านไม่สามารถทำกิจกรรมออกกำลังกายได้ การแปลผลแบบประเมินความพร้อมก่อนการออกกำลังกาย ถ้าตอบว่ามีหรือเคยเพียงข้อใดข้อหนึ่ง ขอให้ท่านปรึกษากับแพทย์ก่อนที่ท่านจะเริ่มออกกำลังอย่างกระฉับกระเฉง หรือก่อนเข้าร่วมการทดสอบสมรรถภาพทางกาย โดยบอกแพทย์ว่าท่านได้ตอบแบบประเมินความพร้อมก่อนการออกกำลังกาย และมีคำถามข้อใดที่ท่านตอบว่ามีหรือเคย ถ้าตอบว่าไม่มีหรือไม่เคยทุกข้อ ถ้าคำตอบของท่านคือไม่มีไม่เคยทุกข้อด้วยความสัตย์จริง เข้าร่วมออกกำลังอย่างกระฉับกระเฉงได้ โดยเริ่มต้นทำอย่างช้าๆ และค่อยๆเพิ่มเวลาหรือความหนักขึ้น นี่เป็นวิธีการที่ปลอดภัยและง่ายที่สุดสำหรับท่าน แต่ท่านควรตรวจวัดความดันโลหิตก่อน ถ้าความดันโลหิตมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทับเก้าสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอด ท่านควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกาย ควรหยุดพักหรือเลื่อนการออกกำลังกายอย่างกระฉับกระเฉงไปก่อน ถ้าท่านรู้สึกไม่ค่อยสบาย เช่น เป็นหวัดหรือมีไข้ ควรหยุดพักผ่อนจนกระทั่งรู้สึกดีขึ้น หรือถ้าท่านกำลังตั้งครรภ์หรืออาจตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่ท่านจะเข้าร่วมออกกำลังกาย หมายเหตุ ถ้าสุขภาพของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปจนทำให้ท่านต้องตอบคำถามว่า มีหรือเคย ในข้อใดข้อหนึ่ง กรุณาปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกาย ว่าท่านควรจะเปลี่ยนหรือปรับแผนการออกกำลังกายหรือไม่อย่างไร ก้าวท้าใจ ซีซั่นห้า